สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้อาอ้อยให้ช่างมาติดโทรศัพท์บ้านนะคะ เบอร์เดิมค่ะ 042348624 ค่ะพี่น้อง เบอร์เก่าอาอ้อยนะคะ ผู้ใดจะสั่งหมูยอค่ะ โทรมาเบอร์นี้ได้เลยค่ะ เพิ่นมาเฮ็ดให้ เพราะว่าเบอร์นี้อาอ้อยใช้มานี่หลายปีละ เพิ่งมาหยุดได้ประมาณ2 ปีละ ผู้ใดเป็นลูกค้าเก่าก็โทรมาโลดเด้อจ้าเด้อ เบอร์นี้ เจ้าหน้าที่เพิ่นมาติดตั้งให้ สิได้ใช้เบอร์ 042 แล้วพี่น้อง มันสะดวกสบายนะ เพราะว่าโทรศัพท์บ้านมันดีอย่างหนึ่งคือคนอยู่บ้านก็ได้รับสายตลอด ถ้ามือถือไปลืมไว้ก็บ่ได้รับเด้พี่น้อง โทรมาเบอร์บ้านได้นะคะ 042348624 ค่ะพี่น้อง ใช้เบอร์บ้านนะคะ
ตัวนี้เสียบเข้าวะ ตัวได้เข้า ตัวได้ออก
โตดำๆ เฮ็ดให้พี่แน่นๆ นำเลยนะ มันละลงเลงอยู่แหม เออ
ว่านี่ นี่
เป็นของกระดิ่งมันน่ะ
มันต้องมีโตเสียบเข้าไอ้ ONU ก่อน แล้วก็มาเสียบใส่โทรศัพท์
ลองเทสให้นำเด้อช่างเด้อ
ครับ
ให้มันดังสามบ้านไปเลย ใส่กระดิ่งล่ะ <laughs> พี่น้องอย่าลืมนะจ๊ะเด้อ สนใจหมูยอคุณทิพย์ หรือแฟนคลับอาอ้อย ผู้อยู่กว้างอยู่ไกล อยู่เมืองนอกเมืองนาค่ะ เบิ่งคลิปของอาอ้อย โทรมาที่เบอร์ 042348624 นะคะ โทรมาได้ค่ะ อาอ้อยไปทำงาน คุณยายก็สิรับสายไปถ่านะคะ เจ้าหน้าที่เพิ่นก็มาเฮ็ดให้บริการดีค่ะพี่น้อง ของ TOT นะคะ บ่ได้โฆษณาค่ะพี่น้อง มื้อนี้อาอ้อยหยุดพอดีเลยค่ะ เพิ่นก็เลยได้มาเฮ็ดให้นะคะ สั่งหมูยอคุณทิพย์โทรมาได้ค่ะ โทรมาหาอาอ้อยก็โทรมาวันหยุดก็ได้นะคะ อาอ้อยอยู่บ้านค่ะพี่น้อง กับหลังเลิกงานนะคะ โทรมาได้ 042348624 ค่ะ เบอร์นี้นะคะ เดี๋ยวสิลองเทสพร้อม เจ้าหน้าที่เพิ่นลองเทส พี่สาวอยู่เมืองนอกก็สิได้รู้ว่า บ่ได้บอกเอื้อยเด้อค่ะพี่น้อง เอื้อยก็สิโทรมาหาต้อย โทรมาได้แล้วเด้อ เบอร์บ้านเฮา 042348624 เบอร์เก่าเด้อ โทรมาได้นะจ๊ะ นะคะพี่น้อง ถ้าฟังเสียงไปนำกันเนาะ ว่าเพิ่นมาเฮ็ดแล้วมันดังบ่ เล่นเน็ตก็ได้นะคะ ใส่โทรศัพท์บ้านนะคะ สบายค่ะ แรงเน็ต โอเค
ตกใจหมด
<laughs> เอามันดังจังซี่ละ คุณยายนอนอยู่สะเดิดเลยบัดนี้ หมู่พวกผู้ใดโทรมา
ผมยืนอยู่
<laughs> ตื่นเลยมันว่า เอามันดังปานนี้ล่ะ คะ
เอามันดังสิเลย
แม่น เอามันดังปานนี้ล่ะ โทรก่อนสิมาถึงบ้าน ถึงสี่แยกโรงเป๊ปซี่ สิกดหาแม่ไว้ก่อนเลย ให้มันดังจังซี่เลย แต่ตื่นไปผู้ใดสิมาบ้านอาอ้อยนี่ให้โทรมาก่อนนะคะ เพราะว่าเสียงโทรศัพท์นี่ดังมาก สิได้นั่งถ่าเด้พี่น้อง ผู้ใดสนใจโทรเข้าเบอร์ ผู้ใดสนใจหมูยอนะคะ โทรเข้าเบอร์ 042348624 ค่ะพี่น้อง เบอร์หมูยอกุลทิพย์นะคะ โทรหาอาอ้อยได้จ้ะ แฟนคลับผู้อยู่กว้างอยู่ไกลนะคะ ที่ดูยูทูบอาอ้อยนะคะ โทรสั่งหมูยอนะคะ เสร็จเรียบร้อย
ลองโทรหน่อย
เดี๋ยวลองกดเด้อ ตั้งใจไว้เด้อ อย่าตื่นเด้อ
ดังดีอะ
<laughs>
จริง
ต้องเป็น 042348624 นะ
ครับ
ว้าว โอเคเลย ดังปานหยังพี่น้อง